เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ วันนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ก็สวัสดีคนที่มาดูในอนาคตนะครับ แล้วก็สวัสดีคนที่ดูวันนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็คือในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมมีข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกคนอีกแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับผมอยู่ในหน้า Twitter ของ blox fruits นั่นเอง อ่า ผมค่อนข้างตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ โคตรตื่นเต้นอ่ะ อันนี้บอกบอกตรงๆเลยว่าตื่นเต้นมากๆ อ่ะ เราลองมาแปลกันหน่อยแล้วกัน อ่า เรียนรู้ผู้เล่น blox fruits ทุกคนนะครับ อ่า เรียน เรียน ไม่ใช่เรียนรู้ เรียนผู้เล่น ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทีมพัฒนาของเราได้ขยายและทำงานเบื้องหลัง อย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการอัปเดตครั้งใหญ่สำหรับ blox fruits นะครับทุกคน แล้วดูรูปที่เขาปล่อยออกมาครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นเกาะอะไรครับทุกคนครับ ถ้าให้ผมเดานะ น่าจะเป็นเกาะกลางของเกาะแรกนะครับทุกคน ทุกคนดูมันโคตรอลังการอะ <laughs> ขนาดตอนนี้เกม blox fruits ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย ยังแทบจะแบบงงแล้วนะครับ ว่ามันมีปริศนาอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้ามันปรับมาใหม่เนี่ย มันจะขนาดไหนวะ เล่นกันไม่ไหวแน่นอนนะครับ โห มีอะไรให้เล่นกันเป็นเดือนอะผมว่าหลังจากนี้เนี่ย blox fruits น่าจะเล่นยังไงก็เล่นไม่เบื่อนะครับ เพราะว่ามันจะก้าวสู่เกม อาร์ พี จี แบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ อ่ะ เรามาลองไปดูรูปต่อไปครับ เนี่ยทุกคนดูดิ มันคือระบบอะไรอะ Social Player Info มันคืออะไรอะครับ อันเนี้ย ระบบ clan หนอ น่าจะใช่ระบบ clan นะครับทุกคนครับ นี่ เท่าที่ผมสังเกตได้มันมีไอ้นี่นะ เอ้ยไม่ใช่นี่ มันน่าจะเหมือนแบบเป็นโปรไฟล์อะครับ เนี่ย My Profile น่าจะเป็นโปรไฟล์ของเรานะทุกคน มันเหมือนจะบอกว่าเราเป็น อ่า rank อะไร เราอยู่ clan ไหน ค่าหัวเราเท่าไหร่ เลเวลเราตันเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเหมือนว่ามันจะใส่เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่ไอ้นี่ไปด้วยได้ปะ พวกโซเชียลอะครับ พวก Twitter Facebook หรือ YouTube นะครับ ก็คือใส่เข้าไปในแบบข้อมูลของตัวเกมอะเนาะ เนี่ย ถ้าสังเกตได้นะครับทุกคนครับ The Golden Dragon แล้วเขาก็จะมีแอดอะไรด้วยไม่รู้อะ น่าจะเป็นชื่อ Twitter ไหม อันนี้ก็มั่วไปนะครับ เพราะว่าเขาเขียนว่าโซเชียลอะข้างบนอะ อืม เป็นไปได้ครับทุกคนครับ โคตรเท่ เท่จริง อันนี้ผมก็คาดเดาไปเรื่อยเปื่อยเนาะ อาจจะเป็นโปรไฟล์เรา อาจจะเป็นอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับ ส่วนใครคิดเห็นยังไงก็ลองแท็กเวลาแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อ่ะสำหรับรูปต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆระบบล็อบบี้นะครับทุกคน อารมณ์เหมือนไอ้นี่เลยนะ ที่ผมดูแล้วอ่ะ มันเหมือนไอ้ใครเคยดู Fairy Tail บ้างครับ Fairy Tail อ่ะมันจะมีโต๊ะแบบเนี้ย แล้วมันก็จะมีกิลด์นะครับ เออ เป็นกิลด์คนที่เข้ามารับภารกิจ แล้วก็คนที่อยู่ในกิลด์ก็เนี่ยจะอยู่กันในเนี้ย อืม ก็อารมณ์คล้ายๆประมาณนั้นนะครับ แต่นี้มันเป็นเกม Blox Fruits ใช่ไหม เกม Blox Fruits เนี่ยก็น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบล็อบบี้นั่นแหละครับทุกคนครับ เท่าที่ผมคาดเดาได้นะ ค่อนข้างเท่เลย โหย <laughs> แล้วห้องมันกว้างมากนะทุกคน ทุกคนดูว่ามันมีโต๊ะกี่ตัวครับ ทุกคนลองคิดว่าตัวสร้างอาคารอ่ะ มันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ <laughs> โต๊ะเยอะขนาดนี้ ทุกคนลองดูคาเฟ่โลกสองนะครับ คาเฟ่โลกสองโต๊ะแค่สองตัว อันนี้โต๊ะเป็นสิบครับ <laughs> สุดยอด อ่ะ และนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลดาบใหม่ทั้งหมดนะทุกคน ถ้าที่ผมดูเนี่ย ที่เขาปรับมาแบบนี้นะครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนเล่นตอนเนี้ยมันเป็นล้านเลยนะครับทุกคนครับ เป็นล้านเลยเหรอพี่ อันนั้นเลย คือยิ่งคนเล่นเยอะยิ่งน่ากลัวครับ มันจะเป็นที่จับตามองของลิขสิทธิ์ เขาจะโดนฟ้องได้นะครับทุกคน หรืออาจจะโดนปิดเกมไปแบบชินโดก็ได้ เขาก็เลยจำเป็นนะครับที่จะต้องปรับเปลี่ยนโมเดล ปรับเปลี่ยนสถานที่ ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่หลายๆอย่างให้หมดเลยนะครับ ผมก็คิดว่าแฟนๆ map Blox Fruits เนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ถึงเขาจะเปลี่ยนยังไงเราก็ยังรักเกมนี้อยู่เหมือนเดิม แต่ส่วนตัวผมชอบโมเดลเก่ามากกว่าแค่นั้นเลย อันนี้นะครับทางซ้ายมือเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกสามดาบนะครับ จะมีชูซุย แล้วก็วาโดอิจิมอนจิ แล้วก็ซังไดคิเทสึนะครับ ส่วนอันขโมนนี่ก็น่าจะเป็นดาบที่ลุงตีดาบเนี่ยอ่าให้มาฟรีๆเนาะ ก็น่าจะเป็นคาตานะธรรมดานั่นแหละครับทุกคนครับ มันชื่อว่าอะไรยูบาจิริหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด อ่าแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นน่าจะเป็นพวกตีศูนย์ของไอ้นี่ปะของดากอนไทเดนอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็อันเนี้ยไอ้ดาบที่มันมีสองคมในโลกที่หนึ่งอะครับ น่าจะใช่นะ หรืออาจจะเป็นไอเทมใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ดาบอันสุดท้ายผมก็ไม่ค่อยมั่นใจ แต่สองอันข้างหน้าเราเลยนะครับ ตรงกลาง center เลยเนี่ยก็น่าจะเป็นดาบคู่โอเด้งนั่นเองนะครับ จะมีดาบเอ็นมะกับอาเบโนะฮาบาคิรินะครับนี่ประมาณนี้เลย แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วครับทุกคน ยังไม่หมดครับ มันยังมีอีกครับทุกคนครับ นี่เลยครับทุกคน อันใหม่ครับ เราลองมาแปลทวิตกัน เราทุกคนทุ่มเทให้กับอะไรเนี่ย คาซี่หรอ เอาเป็นว่าไม่อ่านละกัน <laughs> เพื่อทำให้เกมออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พื้นที่ที่ล้ำสมัยได้รับการสร้างใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ตรงกับมาตรฐานคุณภาพของเรากำลังดำเนินการปรับปรุง อ่า interface ใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งน่าจะทำให้การนำทางและการเล่นเกมง่ายขึ้นกว่าเดิมที่เคยเป็นมานะครับ นี่แล้วก็มาดูกัน อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ของบริเวณโลกสองนะครับ นี่ที่มันจะมีตึกหลายๆสีแล้วก็ตึกเยอะๆเนาะ แล้วก็รูปต่อไปครับ อ่า นี่ครับทุกคนครับ Twitter Code อ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น interface ใหม่นะครับ หรือ ยู ไอ ใหม่ที่ให้พวกเราเนี่ยใส่โค้ดกันนั่นเองนะครับ ขนาดหน้าใส่โค้ดยังดูดีขนาดนี้ครับทุกคนลองคิดดู <laughs> เกินไปหรือเปล่า ต่อไปครับ อันนี้ อันนี้เป็นระบบอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นระบบรับของไหมอ่ะ แต่มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนไปซื้อแพ็กเกจนะครับทุกคนครับ ซื้อแพ็คนี้เราจะได้เหมือนมันโชว์ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ น่าจะเป็นการซื้อแพ็กเกจมั้ง มั้งนะครับ อ่า แล้วนี่นะครับก็จะเป็นเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับ คือดูอย่างนี้เนี่ยโคตรอลังการเลยนะทุกคน มือถือเนี่ยผมว่าน่าจะแหลกเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ดูแล้วมันสวยนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับเล่นเกมยูริอ่ะทุกคนเคยเล่นปะ <laughs> ที่มันสร้างฐานแล้วแบบเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าครับ อารมณ์นั้นเลย โอ้โห เอาดี โห เฮ้ย นี่มันอลังการมากเลยนะ พูดไปขนลุกไป อ่ะ เราลองมาดูอันนี้บ้างนะครับทุกคนครับ มันคืออะไร แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เรายังแนะนำกลไกใหม่ล่าสุดที่จะนำ Blox Fruits ไปสู่เกม อาร์ พี จี ที่แท้จริงนะครับ เห็นไหมทุกคน ผมบอกแล้วนะครับว่าเขาจะนำทาง Blox Fruits เนี่ยไปสู่เกม อาร์ พี จี ที่เป็น อาร์ พี จี จริงๆนะครับ มีอะไรให้เราเล่นแบบตลอดเวลาเนาะ อ่า แล้วก็ด้วยภารกิจใหม่ อ่า ประเภทใหม่นะครับ ความก้าวหน้าของตัวละคร ระบบการสำรวจและฟีเจอร์อื่นๆที่จะประกาศ ทุกคนดูเขา spoil อะไรออกมา อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นระบบ craft หรือเปล่าครับ หรือมันจะเป็นระบบสุ่ม orb ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ถ้ามันเป็นระบบสุ่ม orb นะครับ ผมบอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยฟาร์มตาเหลือกแน่นอน เพราะว่าเราจะต้องไปสุ่ม orb ที่มันดีที่สุดมาเล่นนะครับ ทุกคนลองสังเกตดูว่าเนี่ยตรงกลางนะครับ มันจะมีผลอะไรนะ ผลหิมะใช่ไหม แล้วก็ข้างล่างครับ มันเขียนว่า new เนี่ย new แล้วก็มันบวก damage อะไรประมาณนี้ครับ โอ้ อาจจะไม่ใช่ครับทุกคน เออ ผมก็คาดเดาไปมั่วอีกแล้ว มันอาจจะเป็นระบบอันนี้หรือเปล่าครับทุกคน ตีบวกผลปีศาจได้ไหมอ่ะ มันเป็นระบบตีบวกผลปีศาจได้ไหมอ่ะ เพราะว่าเนี่ยมันมี new นะครับ แล้วมันมี off พิเศษด้วยก็คือบวก damage แล้วก็ลด cooldown skill นะครับ จากเดิมมันไม่มีอะไรเลยเห็นปะ แล้วก็หาของมาใส่ตามนี้ กดอ่าตีบวกไปนะครับ ก็จะได้เป็น อ่าผลปีศาจตีบวกหรือเปล่า แต่ข้างบนมันก็เขียนว่า Dark Blade นะครับ Dark Blade เออ อันนี้ผมก็งงอีกแล้วว่า อ้าว สรุปแล้วยังไงวะ <laughs> สรุปจะตีบวกผลปีศาจหรือจะเป็นการสุ่มออฟผลปีศาจหรือว่าจะเป็นการ craft ผลปีศาจแต่ก็ไปสะดุดข้างบนมันเขียนว่า Dark Blade ผมก็เลยไม่รู้เลยว่าจะคาดเดาไปในทางไหนดีนะครับ ใครที่พอจะคาดเดาได้ก็ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็รูปต่อไปนะครับทุกคน มันจะมี scroll อะไรก็ไม่รู้นะครับ แบบเต็มไปหมดเลยนะครับ จะมีเอ่อ Cursed Scroll นะครับ Mythic Scroll Legendary Scroll แล้วก็ Rare Scroll อันข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็น Common Scroll หรือเปล่าครับโหแต่เขาพิมพ์อะไรเยอะไปหมดเลยอ่ะ อ่านไม่ไหวเลย โห ทุกคนเนี่ยจะได้เล่น Blox Fruits กันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบของจริงแล้วนะครับ นี่แล้วก็มี spoil map เพิ่มนะครับ อันนี้เป็นเกาะอะไรผมก็คาดเดาไม่ค่อยออกเลยจริงๆ แล้วก็ต่อไปนะครับ นี่ต่อไปก็ อันนี้น่าจะเป็นในเรือนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นบอสเรือหรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นโรงงานนะครับทุกคนครับ ใช้คำว่าน่าจะ ถ้ามันเป็นโรงงานจริงๆเนี่ย ทุกคนลองดูนะครับ ภูมิประเทศรอบนอกของโรงงานเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ มันเหมือนจะตั้งอยู่ริมทะเลด้วย โอ้โห เปลี่ยนใหม่หมดจริงๆอ่ะ คือเปลี่ยนเกมเลยพูดง่ายๆ แล้วก็รูปต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยผมมองเป็นไอ้นี่นะ ในปราสาทน้ำแข็งนะครับ ก็คือมันจะเป็นเกาะน้ำแข็งของโลกที่สองเนาะ ผมก็คิดว่าน่าจะใช่นะ แต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่จะเป็นปราสาทใหม่ แต่เขาเรียกว่าอะไรทางขึ้นนะครับ แล้วก็โดยรอบเนี่ยเหมือนเลยนะครับ โอ้โห ก็ประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะครับทุกคนครับ อันนี้แค่ spoil แรกเท่านั้นยังเดือดขนาดนี้ <laughs> โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ คือโหดมาก โอเคครับทุกคนครับ เป็นไงบ้างครับกับข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากให้กับทุกคนนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าโคตรเดือด พูดไปก็ขนลุกไปนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。